สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้เป็นพระหลวงพ่อปานมานะครับ หลวงพ่อปานก็ เป็นพระเนื้อดิน นะครับจะมีอยู่6พิมพ์ด้วยกันนะครับพ่อปานเนี่ยมีอยู่6พิมพ์นะครับ มีพิมพ์ทรงไก่ พิมพ์ทรงครุฑ พิมพ์ทรงหนุมาน พิมพ์ทรงเม่น พิมพ์ทรงปลา แล้วก็พิมพ์ทรงนก นะครับ ที่ผมถืออยู่นี่คือพิมพ์ทรงไก่ ทรงไก่ก็แยกไว้อีกตั้งหลายพิมพ์นะครับแต่ที่นิยมสุดก็คือไก่หางพวง นะครับนั่นคือนิยมเนาะนะครับแต่ก็จริงๆก็นิยมหมดแหละเล่นหมดแหละนะครับแต่ก็อยู่ที่ว่าอันไหน ภาระแพงของเขานะครับ ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไก่ฟ้า นะครับนี่เขาเรียกไก่ฟ้า ก็ พ่อปานก็เป็นอีก ท่านหนึ่งที่ถือว่า วัตถุมงคลของท่านมีค่านิยมค่อนข้างเยอะ นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับพ่อปานเนี่ย นะครับนิยมก็เล่นกันหลายตังค์ นะครับ องค์นี้ถามว่าสวยไหมสวยนะครับนี่ผมดูสวยนะไม่รู้ท่านอื่นดูไง นะครับ เพราะว่า เนื้อดินเขาค่อนข้างที่จะดูแล้วมันดี นะครับ ก็ดูพวกโซนดินขุยปู นะครับผมก็จะดูพวก ดินกระกรวดเขาผสมกันอะไรประมาณเนี้ย นะครับเนื้อไม่ได้แน่นมากนะครับ องค์นี้จุกก็พอเหลือบ้างฮะจุกก็พอเหลือบ้างนะยังพอมีจุกอยู่บ้างยังพอมีจุกอยู่บ้าง นะครับยังพอเห็นนะจุกยังพอเห็นนะ นะครับเพราะปานนี้ท่านเป็นพระเกจิที่ถือว่า เด่นทางด้านโชคลาภเงินทอง นะครับคาถาเงินล้านนะครับแล้วก็ท่านยังเป็นหมอยาด้วยนะครับ ก็ยังเด็กเกี่ยวกับด้านสุขภาพด้วยหลายๆท่านนะครับชอบเอาจุกเนี้ยนะครับไปทำน้ำมนต์บ้างนะครับ เอา ไปเป็นยารักษาโรคอะไรประมาณนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับแล้วแต่ความเชื่อ นะครับ ทรงไก่นี่ก็สวยนะครับทรงไก่นี่ก็สวย ไก่ฟ้าครับนี่ไก่ฟ้า นะครับ ผมก็มาถ่ายให้ชม นะครับ ก็ผมเป็นท่านใดชอบนะครับก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับโทรมาสอบถามกันได้ นะครับเนาะ เบอร์โทรก็ทิ้งไว้ทุกคลิปนั่นแหละ เห็นเนื้อไหมครับเนื้อมัน นะครับเนื้อมันมากเลย อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับนะครับ หลวงพ่อปานครับ นะครับ พิมพ์ทรงไก่ ไก่ฟ้านะครับเขาเรียกไก่ฟ้านะ ครับ จุกหายไปบ้างนะครับ แต่ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่ อ่ะขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ